สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ใบละพันการ์เด้นค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมโกสนสวยๆนะคะ โกสนสวยๆ แต่ว่าตัวนี้แม่ค้าลืมชื่อไปแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรแต่เขาสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ น้องอยู่ในกระถางดินเผานะคะ ในกระถางดินเผา กระถางใหญ่ๆเลยค่ะ ฟอร์มนี้รับหน้าร้านนะคะ รับหน้าร้านนะคะ โกสนใส่กระถางดินเผาฟอร์มนี้ อ่า เจ็ดร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยบาทรับหน้าร้านนะคะ มีสองกระถางนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น อ่า เกล็ดกระโห้ด่างนะคะ เกล็ดกระโห้ด่างน้องเป็นไม้ฟอร์มพุ่มนะคะ ฟอร์มพุ่มสีสวยเลยค่ะ อยู่ในกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางสิบห้านิ้วค่ะ นี่ค่ะ ฟอร์มนี้รับหน้าร้านนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาท แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น เล็บคุดนะคะ เล็บคุดใบเล็กๆ ใบเล็กๆแบบนี้ล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ใบเล็กๆ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ น้องอยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สิบเอ็ด นิ้ว นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ น้องเป็นไม้แดดนะคะ เลี้ยงแดดก็ได้ เลี้ยงในร่มก็ได้นะคะ ฟอร์มนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู ฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวซูมดูใบใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชมตัวไหนอีก ที่เอาที่แบบแปลกๆส่งง่ายๆแล้วกันเนาะตัวนี้น้องน้องอยู่ในกูตระกูลไม้อวบน้ำนะคะ น่าจะเป็นกุหลาบหินค่ะ กุหลาบหิน กุหลาบหินกระถางละ ตัวนี้น้องเป็นไม้แดดนะคะ น้องเป็นไม้แดด อันนี้กระถางละ หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ ใบหยักๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ส่วนเบอร์เบิลมาร์กนะคะ เบอร์เบิลมาร์ก เบอร์เบิลมาร์กนี่ค่ะ เบอร์เบิลมาร์ก เบอร์เบิลมาร์ก มีสาม มีสองกระถางนะคะ อีกกระถางนึงไม่ไม่ฟอร์มไม่สวย นี่ค่ะ เบอร์เบิลมาร์ก กระถางละ สองร้อยส่งฟรีค่ะ สองร้อยส่งฟรี แล้วมาดูกันที่กุหลาบหินนะคะ กุหลาบหิน กุหลาบหิน ฟอร์มพุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ฟอร์มพุ่มๆแบบนี้เลย ฟอร์มพุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีค่ะ น้องอยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ สวยนะคะ ซูมดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ มาต่อกันด้วย Lady Pink นะคะ Lady Pink Lady Pink สีชมพูหวานๆเลยค่ะ ชมพูหวานๆ นี่ค่ะ นี่น้องอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ในกระถางห้านิ้ว Lady Pink หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ มีสองกระถางนะคะ มีสองกระถาง ส่วนตัวนี้เป็นเล็บคุดใบใหญ่ๆนะคะ ใบใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หรือใหญ่ได้กว่านี้อีกค่ะ ตัวนี้กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรี แล้วก็ มาต่อกันด้วย ซับมงคลค่ะ ซับมงคล ซับมงคล หนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ ซับมงคลหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรี Super Red ค่ะ Super Red Super Red กระถางละ สองร้อยส่งฟรีค่ะ กาแล็กซี่นะคะ กาแล็กซี่ รู้สึกว่าจะมีสามต้นในหนึ่งกระถางนะคะ นี่ค่ะ กาแล็กซี่ กาแล็กซี่ก็สองร้อยส่งฟรีค่ะ สองร้อยส่งฟรี สิริกาญจนานะคะ สิริกาญจนา สิริกาญจนาร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ สิริกาญจนาร้อยห้าสิบส่งฟรี ตัวนี้จะเป็นมณีรุ่งเรืองนะคะ มณีรุ่งเรือง มณีรุ่งเรือง สองร้อยส่งฟรีค่ะ มณีรุ่งเรือง แล้วก็มาต่อกันที่สตาร์ไบต์นะคะ สตาร์ไบต์ สตาร์ไบต์ สตาร์ไบต์สองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะ สตาร์ไบต์ค่ะ ออดิบร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะ ออดิบ ตัวนี้เป็นยางอินเดียนะคะ ยางอินเดียด่างชมพูนะคะ ด่างชมพู ลากทะลุกระถางแล้วนะคะ ด่างชมพู หนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรี ตัวนี้เป็น อ่าฟิโลมะละกอนะคะ ฟิโลมะละกอใบสีทองค่ะ กระถางนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบรับหน้าร้านนะคะ เพราะว่าน้องอยู่ในกระถาง อ่า ไซส์ใหญ่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นช้างแดงนะคะ ช้างแดง ช้างแดงฟอร์มสวยๆเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะ สองร้อยห้าสิบส่งฟรี แล้วก็ตัวนี้เป็นสุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิ กระถางนี้ สามร้อยส่งฟรีนะคะ สามร้อยส่งฟรี ตัวนี้เป็นต้นลูกที่แยกออกมาจากต้นแม่ตัวนี้นะคะ น้องลุ้นด่างนะคะ น้องลุ้นด่างแต่ใบใหม่ออกมาเหมือนจะติดด่างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ให้ที่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ส่วนตัวนี้สองร้อยส่งฟรีค่ะ สองร้อยส่งฟรี อันนี้เป็นต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่เขา ด่างๆแบบนี้เลยค่ะ เบอร์กินนะคะ เบอร์กิน เบอร์กิน สองร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ เบอร์กิน ใบเลื่อยสามร้อยส่งฟรีนะคะ ใบเลื่อยสามร้อยส่งฟรี สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ